สวัสดีครับเซลแบงค์ครับ ตอนเย็นๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวพาชมรถนะครับ สองจุดแปด ตอนเดียวครับแหนบเพลาคอกสายย่อ สเต็ปนี้จะสวยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีบรอนซ์เงินนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ คอกแซมเลสครับคันนี้ครับ มาตรฐานครับสูงเมตรสามสิบห้าครับ นี่นะครับ สวยๆครับ โดยด้านหลังของเรานะครับคอกจะมีขอสับให้ทุกคันนะครับ แล้วก็โดยฝาท้ายของเราครับ มีการตีตีนปิดให้ด้วยนะครับ ก็จะทำแบบนี้ให้ทุกคันนะครับ โดยดามกระบะคันนี้ครับ ลูกค้าขอมาครับ ก็จะเป็นดามกระบะแบบเส้นครับ โดยที่ไม่ทะลุ liner มานะครับ ให้อยู่ใต้ liner นะครับ ตัวนี้เราก็จะทำเก็บให้สวยงามนะครับ โดยถ้าปกติไม่ได้บอกนะครับตัวในส่วนของดามกระบะนะครับ เราจะยึดติดกับตัวในส่วนของคอกนะครับ ฐานคอกด้านล่างนะครับ นี้ครับเป็นกระทะผ่า เอ็ม ดี นะครับทำสีน้ำตาลไหมนะครับ มากับล้อบรรทุกครับมิชลินครับ เอ็กซ์ ซี ดี สอง ครับ แล้วก็คันนี้ครับเป็นสเต็ปสายย่อครับ แล้วก็ช่วงล่างสั่งทำสีพิเศษนะครับ ถ้าชอบสีไหนก็บอกเซลแบงค์ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับ สีสวยแค่ไหนครับ ลูกค้าคันนี้ครับ ชอบโทนน้ำเงินครับ สั่งทำโช้คไขว้นะครับ ให้เป็นสีน้ำเงินครับ แหนบสิบล้อสายย่อนะครับ ล้อแม็กหน้านะครับ ก็เป็น เอส เอ็กซ์ อาร์ ครับ สีน้ำตาลไหมนะครับ ลงตัวเหมือนล้อหลังนะครับ โดยรวมๆคันนี้แล้วสวยมากเลยนะครับ คนไหนสนใจสเต็ปแบบนี้นะครับ ติดต่อมาได้ที่เซลแบ็คครับ ออกรถ สามพันแปดร้อย บาทครับ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม หก หนึ่ง หนึ่ง แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย